สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเล็กๆนะคะ ชวนทำกิน จะพาต้มก๋วยจั๊บยวนอุบลนะคะ มาทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาแกะซองก๋วยจั๊บดูดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาต้มก๋วยจั๊บยวนนะคะ ครัวเล็กๆชวนทำกิน ทำแบบง่ายๆนะคะเขามีผงมีพริกผัดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผงน้ำซุปนะคะ เข้มข้นค่ะ แล้วก็มีหอมเจียวนะคะ ถ้าเกิดไม่พอเราก็เจียวเองเพิ่มได้นะคะป้าเล็กก็เจียวไว้รอแล้วค่ะ ส่วนเส้นนะคะ เป็นเส้นสดนะคะ ดึงออกมาเดี๋ยวเคาะ แป้งออกนิดนึงนะคะ เหมือนจะมีผงแป้ง เรามาต้มกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะก่อนจะต้มนะคะ ส่วนมากป้าเล็กก็จะไม่ต้มเวลามันมีแป้งเยอะนะคะ บางคนก็จะล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ไปต้มจะได้ไม่เหนียวมาก ส่วนป้าเล็กก็จะเคาะเคาะเคาะออกก่อนนะคะ จริงๆก็ทำมาเป็นชุด แพ็คหนึ่งก็1ถ้วยนะคะ บ้านเรามี4คน เด็ก2คน ผู้ใหญ่2คน เราก็ต้ม3แพ็คเนี้ยค่ะ ต้มหมดเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ 1แพ็คเขาบอกน้ำประมาณ600ซีซีนะคะป้าเล็กก็จะกะเอานะคะ 3แพ็คเนี้ยใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ใส่มากก็กลัวจะ ไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าผงเขามาสำเร็จรูปนะคะ ก็กะเอา น้ำเดือดแล้วก็เทผงลงนะคะ แกะหอม ในซองรวมกับที่เจียวนะคะ ผสมกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีทั้งใหม่แล้วก็ของเก่าผสมกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยกรอบมากแต่ก็โอเค นี่ผสมกัน ของปลาเล็กก็จะมีหมูยอนะคะ ใส่เพิ่ม หมูยอ แล้วก็จะมีหมูเด้งนะคะ หมูเด้ง หลังจากนั้น ขาดไม่ได้หอมผักชีค่ะ โรยหน้า ผงพริกผัดเขานะคะ นี่นะคะ เส้นก๋วยจั๊บยวนที่เราเขย่าผงแป้งออกบ้างแล้วนะคะ ใครจะล้างซาวน้ำก็ได้นะคะ หรือจะเขย่าแป้งออกบ้างก็ได้ค่ะ คือป้องกันมันเหนียวมากนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทผงสำเร็จรูปนะคะ ผงน้ำซุปนะคะ ของก๋วยจั๊บยวนนะคะ ลงไปเลยนะคะ จะลองดูนะคะว่าถ้าไม่ปรุงเพิ่มจะพอดีไหมนะคะ จะอร่อยไหม เดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าเกิดมันขาดอะไรเราค่อยเติมนะคะ อย่าเพิ่งเติม อย่าเพิ่งปรุงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำซุปเข้มข้นมากเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่หมูเด้งกันนะคะ ใส่หมูเด้งลงไป นี่ค่ะ หมูเด้งปลาเล็กนะคะ หมูเด้งนุ่มๆ ป้าเล็กซื้อสำเร็จรูปมานะคะ อย่าลืมลองทำกินนะคะ ครัวเล็กๆ ชวนทำกินค่ะ วันนี้ทำก๋วยจั๊บยวน แบบสำเร็จนะคะ ไม่ได้ซื้อเส้นสดมาทำเองนะคะ สูตร ใครมีสูตรแบบไหนก็ลองทำกินดูนะคะ ลอง เพราะว่าก๋วยจั๊บเขา ปรุงมาพอดีแล้วค่ะ ลองชิมน้ำซุปแล้วค่ะ เมื่อกี้อร่อยมากเลยค่ะ ใส่หมูยอลงไปเลยนะคะ ใส่หมูยอสักหน่อย รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ปกติป้าเล็กจะทำน้ำซุปแบบต้มซี่โครงหมูค่ะ กระดูกหมู แล้วก็ลวกเส้นสด แล้วก็เอาน้ำซุปไปราดอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ป้าเล็กจะต้มรวมกันเลยนะคะ ทั้งน้ำซุปแล้วก็เส้น แล้วก็ หมูยอหมูเด้งนะคะ ลองดู แล้วจะมีไข่ต้มอีกอันนึง แต่ว่าป้าเล็กชอบกินแบบไข่ต้ม เอาไว้ใส่สุดท้าย บางคนเขาก็จะตอกไข่ลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นเลยนะคะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ไม่ต้องต้มนานมากนะคะ แค่ 2-3 นาทีก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเส้นจะเละนะคะ นี่นะคะ จับยวนปลาเล็กนะคะ ทำแบบง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ น้ำซุปเขาเข้มข้นจริงๆนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจยี่ห้อนี้นะคะ พอดีป้าเล็กสั่งเพื่อนมาลองต้มทานดูค่ะ ปกติจะซื้อจากแมคโครโลตัสเป็นแบบเส้นสดมาต้มเอง เส้นใหญ่ๆอะค่ะ วันนี้ได้ลองแบบ นี้ดู ปกติก็เป็นคนอุบลนะคะ ชอบทานอยู่แล้วค่ะก๋วยจั๊บค่ะ แซ่บอีหลีนะคะ พอแล้วนะคะเส้นก็สุกแล้วนะคะ เส้นสุกนะคะมันก็จะออกใสๆนะคะนิ่มๆอะค่ะนุ่มๆเหนียวๆอะค่ะนี่นะคะเส้นก๋วยจั๊บยวนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะเหนียวเกินค่ะ ก๋วยจั๊บยวนป้าเล็กก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาโรยหอมกันดีกว่าค่ะ ใส่หอมเจียวลงไป เยอะหน่อยนะคะ ใส่หอมผักชีนะคะ ผักชีโรย มีพริกนะคะ พริกเครื่องปรุง โอ้สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะไข่นะคะ บ้านป้าเล็กชอบทานไข่ต้มมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะก๋วยจั๊บยวนป้าเล็กค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปทานกันดีกว่าค่ะ ครัวเล็กๆชวนทำกินนะคะอย่าลืมนะคะ ก๋วยจั๊บยวนอุบลนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ